เกี่ยวกับหัว
เอาไปเอามา
อะไรอ่ะ
ครับผม
เมื่อวานได้ไปเลยไม่
เรียกมา
น่ากินนะ น่ากินนะ
ไอ้โว้ยเมาเร็ว เมาทำไมกินเลย
อะไรกบชั่วโมงเหรอ
กบแล้วกบแล้ว
นานจัง
เออ เก็ดเอวมันเลย เหมือนเราเล่นกบจโมงนี้ เราได้ยาการรักษาตรวจเอวเลยวันนี้มั้ย ก็ให้มายาให้ตังค์มาซื้อยารักษาตาเอวเลยไหม
นั้นคุณต้องไปบริหารจัดการกับร่างกายคุณเอง
เก็ดมันเรียนนี่
นั่นที่เรา
เก็ดเอวเรียนเลย
ยับ
อึดจำบึดจำ อึดจำบึดจำบึดจำบึด
ผมเป็นคนที่ยากร้องเพลงแต่ว่านึกชื่อไม่ออก มึงร้องเพลงนี้ ร้องดีว่า
<laughs> แบบนั้นไม่ได้เรียกว่าแค่เอวแบบนั้นก็ว่า อยากเต้น
รู้ไหมอะไรที่ยักษ์ตรงนั้น <laughs> รู้ไหมอะไรที่ลุงเลยแต่ยังงานที่เปลี่ยน
ทำไม
เนี่ย
เหนื่อย
ไม่ใช่
เรา นั่นแหละทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นกองหลังจุดรวมทั้งหมด
นึกแหล่ดีที่แต่คนไม่ไหวเลย
เจ็บขี้
<laughs> ลุงไล่พอดีเลยแต่ว่า
เจ็บขี้เหรอพี่ยอด
ไอ้ยา
นั่นแหละไอ้อะไรเนี่ยพี่น้อง ที่ว่า อุ้มทีละคน
จุ๊บปั๊บ
ขอบคุณนะคะ
จุ๊บปั๊บ
ค่ะ โอ้ยพี่กันเปเปาด้วยพี่กันน่ารักมาก
กัน ผมอ่ะ
นะคุณไม่ต้องพูดเลยไปเลยลงเลยเลย
ยี่แกแล้ว ไปขี้จะขี้
ไปเลยลงเลย
มาตั้งไว้เด็กลงแล้วก็ไปละ
เออลงเลย